สวัสดีค่ะ รุจิกาญจน์เครื่องรางวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิม วันนี้ก็ได้นำวัตถุมงคล เป็นมีดหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวล เป็นด้ามไม้ฝักไม้ วันนี้ก็ได้นำมารีวิวให้กับทุกท่านที่รักศรัทธา ในวัตถุมงคลของหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลนะคะ เก่าบ้านๆนะคะ เฉพาะใบก็เก้านิ้วครึ่ง ยาวรวมด้ามและฝัก สิบสี่ นิ้วครึ่ง มีดหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวล ด้ามไม้ฝักไม้ เฉพาะใบเก้านิ้วครึ่ง ยาวรวมด้ามและฝัก สิบสี่ นิ้วครึ่งนะคะ ท่านที่ผ่านเข้ามาชม แล้วสนใจก็ทักทายเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้นะคะ หรือแอดไลน์เข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก หก สอง เก้า หก หก ห้า รุจิกาญจน์นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ รุจิกาญจน์เครื่องรางวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิม สวัสดีค่ะ